สวัสดีครับ วันนี้ครูอุ้มมุมสบายนะครับ พานักเรียนทุกคนมาเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับ การแยกตัวประกอบคืออะไร เขาบอกว่าการแยกตัวประกอบของจำนวนนับใดๆ หมายถึง หมายถึงการเขียนแสดงจำนวนนับในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะนะซึ่งวันนี้นะครับครูอุ้มมีวิธีแยกตัวประกอบ มาพาพวกเราทำอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็เป็นวิธีคูณนะครับ วิธีที่สองเป็นวิธีหาร อ่า วิธีที่หนึ่งวิธีคูณ วิธีที่สองวิธีหาร เรามาเริ่มจากวิธีคูณ อ่า งั้นครูอุ้มให้พวกเราแยกตัวประกอบพาทำในรูปของ สามสิบหก อ่า เอา สามสิบหก แล้วกัน สามสิบหก เรามาดูว่าอะไรคูณกันได้ได้ สามสิบหก ก็จะเป็น หก คูณกับ หก ใช่ไหมครับ อ่า หก ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ เราสามารถแยกได้อีกนะครับ ก็จะเป็น สอง คูณกับ สาม อ่า สอง คูณ สาม เป็น หก ใช่ไหมครับ ทีนี้ หก ตัวที่สอง เราก็สามารถแยกได้เหมือนกันเป็น สอง คูณกับ สาม อ่า นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวประกอบที่เราแยกออกมาในรูปของการคูณนั้นเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นตัวประกอบเฉพาะหรือยัง อ่า ทั้ง สอง และ สาม เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้ว เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ งั้นเรามาเรียงใหม่ อ่า พอเสร็จแล้วเรา เราแยกต่อไม่ได้แล้ว เราก็ต้องมาเรียงใหม่ ก็จะเป็น สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม นะครับ สอง สอง เป็น สี่ สี่ สาม เป็น สิบสอง สิบสอง คูณ สาม เป็น สามสิบหก เห็นไหมครับ ตัวประกอบที่เราแยกออกมาทั้งหมดในรูปของการคูณจำนวนนับนั้นก็เป็นตัวประกอบเฉพาะเสร็จแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นตัวประกอบของ สามสิบหก ก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม นั่นเอง อ่า ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับ หรือเราจะทำอีกวิธีหนึ่งคือแบบเขาเรียกว่าแบบต้นไม้เนาะ อ่า ครูอุ้มจะเรียกว่าแบบต้นไม้ อ่า สามสิบหก อ่า อะไรที่คูณกันได้ สามสิบหก อ่า ครูอาจจะเป็นเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็น สี่ คูณกับ เก้า นะครับ เราแยกออกมาแบบนี้ อ่า สี่ คูณกับ เก้า และทีนี้ สี่ ตัวนี้แยกอีกได้อีกไหม เรามาดู แยกได้ครับ ก็เป็น สอง คูณกับ สอง เห็นไหมครับ เราแยกออกมา อ่า ต่อไป สาม เอ้ย ต่อไป เก้า เครื่องหมายคูณเราไว้เหมือนเดิม เก้า เราแยกกันได้เป็นอะไร ก็เป็น สาม คูณกับ สาม เห็นไหมครับ ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของ สามสิบหก อ่า ก็จะเป็นเป็น สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม นั่นเอง เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ นี่เป็นวิธีคูณ ต่อไปเป็นวิธีหาร วิธีหารคูณก็ใช้ตัวเลขเดิมนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เปรียบเทียบนะครับ อ่า สามสิบหก การแยกตัวประกอบโดยใช้การหารเราจะใช้เป็นการหารสั้นนะครับ เราจะใช้เป็นการหารสั้น ตัวที่มาหารต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะ เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเอง อ้าว เรามาดู สามสิบหก สามสิบหก เป็นเลขคู่ แสดงว่า สอง หารได้ใช่ไหมครับ อ่า เลขคู่ก็คือตัวเลขหรือจำนวนนับที่จะลงท้ายด้วย สอง สี่ หก แปด แล้วก็ ศูนย์ นะครับ เลขตัวนี้ สามสิบหก ลงท้ายด้วย หก แล้วก็ สอง มาหาร สอง อะไรได้ สาม สอง หนึ่ง เป็น สอง ใช่ไหมครับ สอง หนึ่ง เป็น สอง เศษ หนึ่ง สอง อะไรได้ สิบหก สอง แปด เป็น สิบหก ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูหารต่อได้ไหม หารต่อได้นะครับ ลงท้ายด้วยเลขคู่เหมือนเดิมนี่ งั้นคู่มาสองเหมือนเดิม อ่า สองอะไรได้ สิบแปด ครับ สอง เก้า เป็น สิบแปด อ่า ทีนี้เรามาดูมีอะไรที่หารเก้าได้ลงตัวไหม มีครับ มี อ่า ก็คือ สาม ใช่ไหมครับ อ่า สามอะไรได้เก้าครับ สาม สาม เป็น เก้า นั่นเองนะครับ ทีนี้พอสิ้นสุดแล้วหารต่อไม่ได้แล้ว อ่า ตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ผลหารเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราจะไม่หารต่อนะครับ อ่า เราไม่หารต่อ ดังนั้น อ่า ดังนั้นตัวประกอบของ สามสิบหก นะครับ เขียนในรูปของการคูณก็จะเป็น สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม อ่า สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม คือ คือนะครับ คือเราเอาตัวที่หาร อ่ะ เดี๋ยวเอานี้ดีกว่า อ่ะ คือเราตัวที่หารเนี่ย เนี่ย มาคูณกัน เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ครูอุ้มอยากให้พวกเราฝึก ฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกบ่อยๆ อ่า ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะครับ อยากให้แนะนำ อยากให้สอนเรื่องอะไรก็บอกครูอุ้มได้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปหน้า สวัสดีครับ